สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่น่ารักของพี่กุ้งและผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ ก็วันพฤหัสนี้นะคะมีรายการทีวีนะคะ ติดต่อมานะคะว่าให้พี่กุ้งไปออกรายการสดนะคะ แต่เผอิญนะคะว่าช่วงนี้จะมีลูกค้านะคะ บินมานะคะมาตบหน้าตบนมกันอย่างมากมายนะคะ สงสัยจะต้องเป็นพฤหัสหน้าแล้วนะคะ วันนี้พี่กุ้งก็ขอบคุณนะคะสำหรับทุกกำลังใจที่ให้พี่กุ้งมานะคะ อย่าลืมนะคะ ใกล้หวยออกแล้วนะคะ เตรียมตัวให้พร้อมนะคะ ใครจะไปไหว้ไปขอนะคะ ขอเชิญได้ที่
ปาฏิหาริย์พ่อชูชก เปิดให้ไหว้ เปิดให้ขอ ที่ห้าแยกวัชรพลค่ะ
เบอร์โทรล่ะคะลูก
02 ค่ะ 945 8538 ค่ะ
พี่กุ้งนะคะขอเป็นกำลังใจนะคะ ให้ทุกท่านสมหวังในสิ่งที่ขอนะคะ ใครมีหนี้มีสินนะคะ ก็ขอให้หมดทุกข์หมดโศกนะคะ แล้วก็ขอให้รับความสำเร็จนะคะ เด่นดังรวยค่ะ